เอไม่ลงทุน
กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักด้วยนะครับนะเอ้ยนะคะ
มาช้า จีบจ้วงแทงเพื่อเป็นการขอโทษเดี๋ยวนี้
คือให้กูนั่งพักก่อนก็ได้นะคะอีสัตว์
สวัสดีครับลุงเอ วันนี้ไม่ได้ทำส้มตำอย่างเดียวหรอครับ
ไหนอ่ะ
เห็นมีลาบที่หน้ามึงด้วย เอหัวคู กูจะเปิดสารคดีงูให้หลานกูดูเปิดไปเจอแต่งูจงอางลุงเอกูจะบ้าทุกวันนี้หลานกูต้นสกิบิดี้ลาสวัสดีค่ะวันนี้เอายายถนอมมาไลฟ์หรอค่ะ
แอดมินสกาย ยายถนอมบ้านพ่อมึงเถิดนะคะอีสัตว์นะคะสวัสดีหมิวแม็กนะครับ
อาจารย์ไม้ร่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ใช่จานไม่รู้พี่ไม่ได้ดักเจ้า
ปัญญาอ่อน
มึงแหละปัญญาอ่อน
ลุงเอเคยไหมครับเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าเอาสากไม้มายัดรูอเลคูซีนมันจะเสียวไหมนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออีสานบ้านเฮา
ค่ะ อาเตรียมตัวยัดรัวเลยกูซีน
แม่ผมชื่อหน่วยอย่าล้อนะครับ
หน่วย
หน่วยคุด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  ยายแล่มอีต่อนเศร้าเศร้าผิวขาวขาวตาคมสมใจ
ยายลำมาตอนสา
เบียไอบัฟฟาโล
วๆ ผมยาวขาวรันด้วยใจ
นี่ลุงเอถึงขั้นเอายายนุชมานั่งไลฟ์แล้วหรอวะ
เฮีย ไม่ใช่ยายนุชค่ะ
ไอเอลูกเนรคุณจริงๆ
นอนในละคุณพ่อมึงเถอะเฮียหุบปากมึงเนี่ยเฮีย
หุบปากบักอ้วน เอาสากถูคางหน่อยครับให้เลยครับหมดบัญชี ยายนุชบวมน้ำหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดไลน์ให้ลูกเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายนุชร่างสมบูรณ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวยายนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายนุชตัวจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายบวมรี่
ทำไมสากมันต้องมีกลิ่นแบบนี้วะ กลิ่นทำไมสากมันมีกลิ่นแบบนี้หนู
เอใครให้มะรึงเอาชุดกูไปใส่มะรึงลงมาเปลี่ยนคืนกูเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุชเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเนรคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุชยืนหนาวหน้าบ้าน
ครับ นุชไงจะใครล่ะ นุชยืนหนาวอยู่หน้าบ้านไม่มีเสื้อใส่กัน
โมงครบโอน500 บาทเอาไม่เอา
เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้นะ500นะให้พ่อมึงโมงนะโกโก้
ลุงเตรียมรับมุกนะ10 20 30 40ผมเตะไซก้อยผมเตะไซโป้ผมเตะลูกโด่งผมเตะลูกผมเตะลูกไอมิด
อ่า ผมเส มึงลองมาตีดูถ้ากูไม่สวนนะครับ
ฟังนะเอลุงเคยตำส้มตำแล้วเบื่อสากอันเดิมเลยเอาคู่เหวยมาตำส้มตำแทนไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงือ
ฟังอยู่ เบื่อสากกันเดิมละ ก็จะเป็นทางด้านอย่างนี้นะคะ กันวันนี้
ไออ้วนลูกอีนูอุดครับ
โอ้โห
รักนะครับจากซาซากิเปียวป้าแตน
รักพ่อมึงไปเถอะ ไม่ได้เบียร์ป้าแตนนะคะเดี๋ยวจะมีลุงพลเป็นแขกรับเชิญนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นเต่างอยเต่างอยเต่าเต่าสมมติว่าเราเต้นเพลงนี้จะเข้ากันไหมนะดูดิ
เฮ้ยยายจื้นเสียงอีสานนี่ ติงตอง ลุงเอครับปลอบใจหน่อยผมเลิกกับแฟนมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเอเพื่อนรัก แม่เล้าซ่องไหนครับ
เพลงไม่ดังอ่ะ
ลุงเอครับผลวิจัยชี้เผยว่าสัตว์บางตัวไม่สามารถขนของได้แม้มันจะมีขน แก้วอะไรไม่เต็มร้อย
แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว
ทีนี้ล่ะตอบได้
เอา
ทีสรรพากรถามเงินเอามาจากไหนทำแกล้งตอบไม่ได้
นะ
ลุงเอครับขอกำลังใจให้ผมกับเพื่อนผมหน่อยครับกำลังฝึกงานครับ
ครับ อุ้ยขอให้น้องสู้ๆนะ
ล้อเล่น
ไปล้อกับพ่อมึงนะว่างขนาดนี้
ลุงครับหน่อแตดเป็นพืชชนิดใด
คือกูเกิดมาคุณครูก็ไม่เคยสอนเรื่องหนอแต๊ดนะครับนะฮะก่อนมันมีวิธีเช็ค
ลุงเอค่ะถ้าผู้ชายบอกว่าลุกอีฮานี่แหมคือเขาชมหนูว่าดูดีใช่ปะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแหมลุงเอก็ลุกอีฮานะคะ
ใช่ค่ะ มึงเนี่ยลูกอีห่าอีสัตว์
เข้าสู่ช่วงอาหารกินสบายคนกินไม่มีคายคนตายรับประกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเข้มข้นหวานมันอายุสั้นตามส่วนผสม
คนกินไม่มีใครคนตายรับประกัน
ลุงเอลุงเอค่ะลุงเอที่ว่าเซฟจะสู้หินหนูได้หรอค่ะ
ทิศเลยขา มึงรอไม้กูบือมาอีเหี้ย
ยิ้มกามอีก
เอา
อ้าวพ่อสิ เอหัวคู วาววาวมายมกววย
มีเล่นลูกคอ
จากไมตี้
มีเล่นลูกคอด้วย ว้าว
โอ้โห
ว้าวเอาทุกคนเดี๋ยวลุงเอไปลองเป็นนางเอกเพลงบุษบานะ
แล้วพรุ่งนี้ลุงจะมาไลฟ์ไหมครับถามไว้ครับเบื่อหน้า
บุษบาตาคมไว้ผมยาว
ดาราคนไหนเป็นชาวต่างชาติติ๊กตอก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 
เริ่มโตเป็นสาวเบ้า เลี้ยวมอง หนุ่มบุษบาตาคม
เฉลยไผ่ผมสีทอง
ไว้ผมยาวหนุ่มสาวเราเจ้า
เอาไรมาหลอกก่อนเอทรงอย่างกระเทยเท่านั่งตำหมาก
ว่าชายเลี้ยวมอง
เอาจีบีสเทใส่ส้มตำถ้าไม่เทต้องเอาสากยัดรูเบิกบานแล้วทุบหัวตัวเองเอาไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ใหญ่นุช
เฮ้ยกูสวยว่ะ นี่ขนาดกูยังไม่ได้แต่งหน้านะสวยจัดอ่ะคือตอนนี้นะคะใครที่ดูนะคะพวกผลิตภัณฑ์ตรงนี้ตอนนี้เริ่มเข้าได้แล้วนะคะเพราะว่าพวก
ยิบตาย หน้าแบบนี้ใช่เลยโฮมเลส
ผลิตภัณฑ์ทำอาหารเริ่มติดต่อมาได้นะคะ
เบียวเป็นคนขายส้มตำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกอีหนอเตร
เพราะว่าดูแล้วว่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์ค่ะคนดูชอบ นะฮะตอนนี้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เข้าได้นะคะตอนนี้รับได้ 20 ตัวสามารถวางได้นะคะเนี่ย
ไอนูใส่กางเกงหุ่นซูไว้ท่าเองช้างกางเกงคากูไว้คนสวยไม่ต้องออกมาคอย
วางให้เต็มจอได้นะคะ ไม่ได้หิวนะคะไม่ได้หิว นะคะไม่ได้หิวแต่ว่าสามารถวางได้ตรงนู้นตรงว่าแอร์
ลุงเอครับเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
เข้าได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณมากครับ
พ่อผมชื่ออุ๋ยอย่าล้อนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นั่นแหละเสียงตอนที่มุงโดนสากกระเบือน้องโยชิเข้าไป ลุงครับขอกำลังใจทำงานศิลปะหน่อยครับ
นะครับวาดรูปลุงเอน้องนะครับวาดรูปหน้าลุงเอให้หน่อยนะครับลุงเอจะมาแปะฝาโลงเอ้ย
นี่มันเอคังคุไบ
อันนี้ไม่ใช่คังคู่ใบค่ะอันนี้เอคันค่ะ นะครับไม่ใช่เอคังคู่ใบเอคันค่ะ
แต่งเป็นกระเทยที่เบตหรอครับ
มึงนั่นแหละกระเทยทิเบตอีเหี้ยอยู่ยังไงกระเทยทิเบต มึงหาพูดไปทั่วกระเทยทิเบต
ไอลุงผมได้ไอคัดบอลที่สวีเดนเดือนหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ขอคำแนะนำเราจะรู้ได้ไงว่าลูกไหนแฟบ โจรมาเฮนกับเต๋าโจรผ้าใจมาเจอีสีบอมีมุงแหยบหัวหัวใจมาเฮเจ้า
กับตัง ขออนุญาตปอกมะละกอก่อนนะคะฟุบดูฝีมือกู
ยากกว่าการเริ่มใหม่คือการตัดใจจากใครสักคน
คือ เฮ้ย
เฮ้ยหัวคูเว้ยไรเอ
เอาไอ้สัตว์แล้วก็หุยให้มึงไงเฮ้ยไอ้โดเนทมึงอะ
ต่อครับ โหได้หรือไม่
ยัดเฮียอะไรน้องมึงยัดไปนี่มึงขี้ไม่ออกเลยไอ้สัตว์
บุตรสบวม
มึงเลย มึงเลยไอ้สัตว์บุษบวมน้องเซียโมเนี่ย
ผมอาจจะไม่รักลุงเอเท่าฟ้าเหมือนการบินไทยแต่ผมจะรักลุงเอตลอดไปเหมือนไทยประกันชีวิต
แต่ เฮ้ยตัด
วันนี้ลุงเอไปไหนครับ
ไปไม่
ทำไมแม่นุชมาสตรีมแทนลุงเอ
น้องอันนี้ไม่ใช่ยายนุชนะคะลุงเอเองค่ะไม่ใช่ยายนุชนะครับปกติเลยนะครับ
บุษบานมโตไว้หม่อยยาวพอโตเป็นสาวหาสากตำอเยยอเยยไมยมกเยยเยยเยยยีโยยียู
บุษบานมโตไว้ไม่ยาวเริ่มโตเป็นสาวสาวอยากซากอยาก
สำหรับคุณผู้ดูมาใหม่พ่อลุงชื่อมิตรแม่ชื่อนุตำกระเทียมพริกให้ละเอียดแล้วหยอดใส่ตา โอน200 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนกลืนตายคนตายรอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรไฮเปอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวบระยะที 3
เก็บไว้พ่อมึงใช้ นะฮะ ตำพริกกระเทียมแล้วก็หยอดสายตา ให้แม่มึงใช้ 200 บาทเอากดไลค์10,000ใส่พริกช้อนหนึ่งเต็มๆเอาไม่เอาใส่พริกเต็มช้อนนี้10,000ไลค์เอาไม่เอา
เจค่ะเพื่อนหนูชื่อมิก สวัสดีรับสปอนเซอร์รถไถไหมครับ
กูไม่ใช่ควายเฮียรับสปอนเลอร์รถไถให้ครัวมาจอดในไลฟ์เหรอมึงหลุดเหรอน้อง
วันก่อนบ้านผมเกิดไฟไหม้คนแถวนั้นกำลังมาช่วยดับไฟผมบอกไม่ต้องแค่กดไลค์ทีเดียวตอนนี้เหลือแต่หลังคา
เฮ้ย เฮ้ยปาฏิหาริย์ลุงเอว่ายังเหลือหลังคา
ลุงวันนี้ลุงเอแต่งหญิงสวยเหมือนผู้หญิงจริงมากแต่ไม่ควรเอานมไว้ที่คางนะคะผิดที่หรือเปล่า
จริงหรอ อีสัตว์ไม่ใช่นมอีเหี้ย
ลุงเกครับผมเข้าห้องตกใจเกือบล้มหัวฟาดก้มดูในโถมีหน้าลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ค่ะ เฮ้ยเจอ
SGBD
เจอกูในโถขี้นะคะเอาแม่หมื่นไล่มงคอกมงคอกโยนไปแล้วมง
เด็ก ครัวยพุ่งผมจะตายไหมครับ
กูได้โชว์ว่าถ้าหัวกูแตกแสดงว่ากูของจริง
หวัดดีครับ JA
สวัสดีค่ะ
บอกตรงๆสปอนโรออนเข้าทีเห็นแล้วกลิ่นออกจอเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม JA หนองวัวเด้าฟาง
สปอนโลออนเข้าได้นะคะมันร้อนไม่ยับแล้วค่ะนะสปอนโลออนดูอยู่เข้าได้นะคะติดเอฟทุกตัวไอ้ควาย
อยากดูติดต่อสปอนเซอร์แอร์ให้ลุงเอต้องทำยังไงคะ
เฮ้ย
จากร้านโรงเย็นอบศพค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเย็นแท้แน่นอน ลุงเอคลิปผมเริ่มงานวันแรกเหนื่อยมากเลยเคิร์ฟช่วยทำเสียงสคูปบี้ดูร้องเพลงทีนะเคิร์ฟ
เฮ้ย
อยากเป็นโบสบาแต่
นี่นะคะวันนี้วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีทางด้านของลาบหมูนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเราจะมีลาบหมูด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ลาบจากหน้านะคะเป็นลาบที่ทำเองแล้วก็มีตำบักหุ่ง
ถ้าไม่อร่อยก็ช่วยลุงแกกดไลค์นะครับเผื่อจะดีขึ้น
ใช่ ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะนะกูลงทุนเวลามึงอยากดูอะไรกูก็จัดให้นะคะเดียวใช่ไหม
ลุงเอคะลองทำปากให้ดูหน่อยค่ะอื้อหือน่ารักเหมือนหมาเลยค่ะ
อ้าว กูนึกว่าจะทำปากตามลิปซิงค์
ลุงเอครับลุงเออยากได้หูฟังอันใหม่ไหมครับ
ครับ อยากสิซื้อให้หรอ
ไปให้แม่มุงซื้อให้นะ ลุงเออมมะละกอหน่อยครับ ถืออะไรอยู่ยกหน่อย ลุงเตรียมทำปากมุบมิบหน่อยนะ 3-4 บาทและนี่คือสิ่งที่เราจะยัดวันนี้ ยัดเพื่อความอร่อย
แล้วมึงต่อกันเลยอีเหี้ยมึงนัดกันมาไหมลูกอีเหี้ย
ลุงเอครับเกาะอะไรใหญ่ที่สุดครับติ๊กตอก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 เกาะฮาจิโนสึครับ
ครับ เกาะภูเก็ต เกาะภูเก็ต
จักรวาลร้านอวกาศออกมารายงานตัวครับ
ไปถามพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเกาะศิลาโจจืออะไรเนี่ย
สวัสดีเรามาจากฮาตาริ
เฮ้ย
เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสนอให้เป็นสปอนสนใจไหม
เฮ้ย รับ
โรงเย็น สภาพทำส้มตำหน้ายังส้มทีนอยู่เลย
โอ้โห มึงแหละทำส้มตำหน้าส้นตีนนี่เหี้ยมึงนั่นแหละ
มะละกอเหมือนครูไวถอกเลยครับ
ไม่ใช่ครับมึงอย่าเปรียบเทียบอย่างนั้นครับ
จีบีเป็นสปอนแต่แดกส้มตำ
น้องแล้วกูมึงใจกูกินจีบีตัวฟ้าเลยถึงจะพอใจมึงไอ้ควายขา
ลุงเอครับรู้ไหมอะไรเจ็บว่าอะไรคือการจากลาคือการที่ถอยออกมาแล้วโดนพี่โยชิซอย
ขา โอ้ยน้องอย่าเพิ่งโยนอยากซอยค่ะ
อีแก่
มึงหนุ่มตายเลยเหี้ยอยู่ไอ้แก่มันกูเถอะอีดอกขาไม่ได้ขาดท่อน
แรกคิดว่าแพ้ฝุ่นที่ไหนได้แพ้เธอนี่นา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมนักรักแต่แม่ชื่อนุชแบบนี้ก็ไม่เอา
เนี่ยมึงสอดไส้กันตลอดอ่ะมึงสอดไส้อ่ะ
นี้คือการควบคุมจิตใจลุกขึ้นเลื่อนเก้าอี้หลบหยิบสากมาบอกว่าหน้ายัดจัง
น่ายัดจัง
ยัด
เฮ้ย
ลุงเอหัวคู ยเมื่อวานหนูไปนครนายกหนูเจอพี่เปาแต่โบกมือไปแล้ว
เฮ้ย อ่ะ
แกไม่โบกกลับพี่เปาในป้าย
เอาทำไมอ่ะ พี่เปาอยู่ในป้ายนะคะ
ปลอบใจลูกแม่บาหน่อยครับมันโดนสาวทิ้ง
พี่เปาหยิ่งจังเลยอ่ะพี่เปา ไปหยิ่งซะแล้วเราอ่ะ เขาโบกมือทีหลังก็โบกกลับที่พิมพ์มาให้ด้วย
มาลองบุษบากันบุษบาโนตมไว้ห้ามยาวยืนขัดยืนสาวบ่าวอ้อนวอนไก่ไก่กอยอยากจาลิ้มลองบุษบาห้ามตรงไล่แทงชาย
อ่ะ บุษบาโน ตม ไว้ห้ามยาว
ลุงเอครับเวลาผมจะบลือของแฟนเหมือนที่ลุงบอกผมขำทุกทีเลยครับ
ครับ มึงอย่าไปขำดิน้อง
มันเหมือนหน้าลุง สูตรตำยสนะครับ
จะ
1 บาทปลอกมะละกอ 2 ขูดส้ม 3 ควักทูดี้4 เอามาโขลกพริกกระเทียม 5 โยกเอวไปด้วยขอบคุณ
บือของแฟนแล้วก็จะบือเห็นปุ๊บ ขำตลอดบือไม่ได้เพราะกูเหมือนนาย นะครับหน้าลุงเอ
ราคาปลาเดือนนี้ไม่ดีเลยขอกำลังใจในการลงปลาหน่อยครับ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรปลาเป็นโรคเหรอ
ออกแต่เสือกับน้ำเต้า ลุงเอผมว่าเก้าอี้ข้างหลังมันมองเก้าอี้ใหม่แปลกๆลุงลองไปเรียกมามันเอากันหน่อยครับ ส้มตำใส่จีบีดเอาไม่เอา เลียสากให้ดูหน่อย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 
เพื่ออะไรเนี่ย
คอสเพลย์เป็นแม่ตัวเองหรอกครับ
กูไม่ได้คอสเป็นยายนุช อีเหี้ยนี่
นาทีนี้ให้ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกมัดรวมมาเจอลิเวอร์พูลเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
อุ้ย อุ้ยเก่ง กูไม่เคยฝากไอ้เหี้ยเขาเดี๋ยวก็ด่ากูเนี่ย
บุษบาตาเหลวไว้ไม่อวยยาวเนื้อตัวหมิ่นคาวน้ำไม่อาบชาอยู่หมิ่นช่องเหมือนม่วงดองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่อง โตมา20 กว่าปีอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นเปิดมาเจอปอบอิหร่านไลฟ์ทำส้มตำ
ปอบอีหลานพ่อเธอปอบอีหลาน
ลุงเอยืนอยู่นิ่งๆครับคอมต้อง
ไอ้สัตว์ปอบอีหลาน
แข็งเสมอเมื่อเธอแต่งหญิง
มึงดูคำคมมันเนาะแข็งเสมอเมื่อเธอแต่งหญิง คำคมมันเหี้ย
I have CPU เป็นสปอนเซอบแดกส้มตำ
น้อยกูแดกคอมเลยควายให้กูแท้ UPS เหรอ
สวัสดีค่ะลุงเอโดเนทขึ้นไหมคะ
มึงให้กูแท้เคสเหรอน้อง เอาเข้าไปเถอะอีดอกขาอีดอก
ลุงเอครับเคยสับมะละกอเพลินเพลิน
ขา สับเพื่อนๆ
ทำมีดตกหงุดหงิดเลยเปลี่ยนมาสับจูดี้แทนไหมครับ
นะครับมีตกสุดทิศสับหวยแทนเลยไหมสัตว์ไม่งุนงิดเลยงุนงิดเหี้ยงุนงิดมีตกงุนงิดสับหวยแทนอีเวนสัตว์ทำเหี้ยอะไรนะครับ
สวัสดีครับลุงเอบอกแฟนผมไปอาบน้ำทีครับนอนเน่ามา 3 วันแล้วแฟนชื่อละนวย ลุงเอครับแล้วเนื้อเยื่อมะละกอเป็นแบบอดิโพสไหมครับ
ครับ คือกูแดกเป็นอย่างเดียวค่ะกูไม่ได้มานั่งอดิโพสอยู่ไม่รู้มันโพสไม่โพสนะคะ
จริงผมก็ว่างั้น
จริงนั่นเห็นไหมมันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะกูไม่เคยเห็นมะกอไปโพสสักโพสเลยอีเหี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
ลุงเอเขาวางอุปกรณ์แล้วชู2 นิ้วยิ้มหวานหวานให้ดูหน่อยค่ะ บวก2 คูณ
ทีนี้พี่จะสอนวิธีซอยหอมนะครับ
0 ได้เท่าไหร่ครับตอบอะไรก็ผิดผิดที่เป็นเอโง
คือเราจะทำลาบเนี่ยเราต้องมีพวกอย่างนี้ซอยสาระแหน่ซอย
บอกรักเพื่อนแทนผมหน่อยครับมันชื่อแบงค์เบสฮิล
ต้นหอมซอยนะครับวิธีการซอยก็ไม่ได้ยากนะครับนะเริ่มเลยฮะ
จากแจ็คโคแปะโพไอเอจะไปบอกเขาทำไมว่าจะมาถ่ายงานกับเดี๋ยวมาจะให้ลูกน้องรุมเอา ลุงเอแงนคอขึ้นก่อนแล้วอ้าปากกว้างๆน้ำของผมเข้าปากนะครับออกออกออกเข้าไปแล้วครับ
ชีวิตมึงก็ได้แค่นี้แหละจะเอาหน้าอย่างกูก็เอาแล้วอะ
ยายถนอมวันนี้ทำเมนูอะไรครับหม่งมะละกอให้ดูหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใหม่เพลงบักหมาบ้า
โทรศัพท์อยู่ที่มึง
A few moments later.
เอเอทำไมไม่ชวนเก้าอี้ตัวเก่ามากินด้วยอะครับไม่คิดว่ามันจะหิวบ้างหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอลืมตีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใหม่ลืมเก่า
ครับ ค่ะ
แฟนคลับจากวากันดาค่ะ
เฮ้ย
ยินดีด้วยนะคะในที่สุดก็ได้คอสเป็นยายนุชสักทีเมื่อวานผมไปทำงานที่อังกฤษมา ต่อลิเวอร์ไป 2.5 รวยเลยอะ
เนี่ยทำงานที่อังกฤษ
มี challenge ให้ทำครับใส่พริกตามจำนวนคนดูในไลฟ์เฉลี่ยกินคนละเม็ดเผ็ดกำลังดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำพันล้าน
ครับ <laughs> ตอนนี้คนดูเป็นหมื่นให้กูใส่ตามจำนวนคนดูไม่ได้ซื้อมา
ลุงเอชอบกินลาบไหมครับ
ชอบครับ
ถึงว่าทำไมหน้าลาบตัวเปรี้ยว ลุงครับเคยมีข่าวว่ามีคนกินส้มตำจนตายเพราะกินใกล้งูจงอาง
ครับ มึงเปลี่ยนมั่งเถอะไอสัตว์คิดเหี้ยอะไรไม่ออกลงแต่งูจะด่าแม่งวะเนี่ยอุ้ย
ถึงช่วงส่งสวัสดีครับลุงครับขอส้มตำใช้หมูยอ56ตำครับลุง
กูไม่ต้องตามรอกูซื้อเอาอีดอก
กูรำขาดพวกในแชทชิบหายทำให้มันจบจบไป
ทำไมอ่ะ
ถือสาก ยัด วันก่อนผมไปซื้อของที่อุบลตกใจมีควายอยู่ข้างทางพอมองดีๆอ๋อลุงเอเดินข้ามถนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมควายหลุดลุงเอครับครบ10,000ไลค์เอาน้ำปลาฉีดใส่ผ้าม่านจนหมดขวดเอาไม่เอา
เฮ้ย ครับ ให้พ่อมึงทำเถอะ
เอากดหนึ่ง
อยู่ดีๆไม่น้ำตาฉีดพระม่าน
ลุงเอครับหาผ้าห่มมาห่มที่อยู่ในถาดด่วนเลยครับม้าหนาว
ครับ น้อง
บอกว่าเป็นนักมวยเก่านี่มวยโคกปากครับ
น้อง น้องหมาหนาวน้องกูจะไปหาผ้าห่มอีกเนี่ยเอ๊ะไปหาผ้าห่มมาห่มอีกเนี่ยหมาหนาวเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับเดี๋ยวสอนทำส้มตำนะครับขั้นแรกใส่พริกกับกระเทียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วถือสากมาตำหัวพ่อเมืองเลย
ครับ อ่า แล้วก็ ตามหัวพ่อมึงเถอะไอเด็กเหี้ยนั่นน่ะ
ลุงเอจะทิ้งก็ทิ้งเลยไม่ใช่มานั่งตักกันต่อหน้าแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก้าอี้ตัวเก่าพูด
อะไรอ่ะ เออมึงไปไอ้เหี้ยไป
เออะไรเล็กที่สุดคลุงอวยลุงเอครับ
ขี้ กูประสาทแดงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปหาหอมแดงดีกว่าแม่งกูจะเออแล้วหมูกำแพงให้ตายแล้วก็บาดคอ
ถ้าได้คบกับเปรมเจอกันค่ะ500รักลุงเอนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบริจาคให้ลุงเอคันคันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความใหม่ใกล้เอ
ค่ะขอให้ได้กันนะ มึงนัดเยียดกันให้หมดไอ้เหี้ย วันนี้แหละบอกรักบอกเลิกกันอยู่นี่แหละไอ้เหี้ย
สวัสดีครับดูพักแรกค่ะ
กูไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอตให้กูบอกรักกับบอกเลิกสองอย่างไอ้เหี้ย
จะทำลาบทำไมครับ ในเมื่อหน้าลุงก็ลาบอยู่แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอลาบจัด
เนี่ยมุกหน้าลาบก็ได้ไปอีก มุกหน้าลาบได้อีก20,000 กว่าบาทนะฮะตอนนี้นะครับกูรวยกับด่ากันไปให้
คันจังค่ะมาช่วยเกาให้หนูหน่อยได้ไหมคะลุงเอ
อยากเกาอะค่ะอยากเกาอะ กูอยากเกาเลยตอนนี้กูไม่ไหวเลยไอ้สัตว์จะเกาให้อีแยกเลยอีเหี้ย
ลุงเอช่วยด่าแชมป์หน่อยมันเอาจูดี้ยัดปากเพื่อน
เนี่ย คนเอาหามยัดปากเพื่อนนี่กูด่าอีกอะ มึงดูดิ
ลุงวัตถุประหลาดนกพันธุ์ใหม่มาแล้วเอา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 
นี่นกเหี้ยอะไรเนี่ย คู่แข่งนกแสก เฮ้ยกูด่าอยู่นั่นน่ะด่าใครนักหนาวะ
เคยทำอาหารระวังกลิ่นเต่าเข้านะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต่าบูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายนุชฉุดไม่อยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอร่อยให้ร้อยสกปรกให้ล้าน
น้อง เกี่ยว น้องเกี่ยวเหี้ยอะไรกันชัยยายนุชฉุดไม่อยู่เกี่ยวอะไรชัยยายนุชฉุดไม่อยู่อีเหี้ย
ลุงวันนี้เมนูเยอะจังคะ
จริงเหรอ
สงสัยหมาในปากมีเป็นฝูง
เจอกูเลี้ยงหมาเป็นข้อไข่ดอกกูเลยต้องทำเยอะหมาในปากกูเยอะ
ไม่ต้องทำลาบหรอกอีซัสหน้ามุงก็ลาบอยู่แล้วอีหัวขูอวย
อยู่บนหน้า นี่ไง เฮ้ยเอาดี เอีย
ขออนุญาตนะครับไอ้กิจเลิกดูไอ้แก่สันดานหมานี่แล้วมาเล่นเกมกับได้แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตไปไม่เอ
ได้ค่ะ เออเนี่ยอย่างเงี้ยมึงด่าเองเลย ทีหลังมึงจะฝากด่ามึงด่าไปเองเลยอย่างเงี้ย
ลาบไม่ต้องทำครับเอาข้าวเหนียวจิ้มหน้าตัวเองเลยลาบเหมือนกัน
กูไม่ว่า มึงด่าเองเลย มึงพิมพ์แล้วก็ด่าเลยไม่ต้องฝากกู
I A I 9 ลุงเอครับตำส้มตำตอนกลางคืนอันตรายครับเพื่อนผมเสียเพราะตำส้มตำกลางคืนไปตำใกล้งูจงอาง
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ เนี่ยมุกงูจงอางอีกประมาณ2 ล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้พ่ออ้วนอ่ะ
ลุงอยากดูคนปกติแต่ดันได้ดูปอบอิหร่านทำส้มตำอินเดีย
มึงนั่นแหละปอบอิหร่านอีเหี้ยมึงนั่นแหละปอบอิหร่าน
ลุงเอครับแฟนผมทำกับผมจนพูดไม่ออกเลยครับ
ครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กูบอกว่าพูดไม่ออกไงมันเอารองเท้าตีปากกูลุงเอครับวันนี้วันเกิดพี่เปาครับไปฮีบีดีด้วยหยอกหยอก
ครับ จริงเหรอ มึงว่างเหรอมึงมานั่งหยอกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยว่าไม่ได้นะทุกคนกูไม่ได้พูดเล่นนะ ไอสัตว์อย่างน่ากินน่ะแม่
ฝันร้ายเชฟป้อมขึ้นคร่อมกอดอนสำส่อนเชฟเอียนแล้วเอาเทียนไปยัดหม่อมหลวงพาสันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่วย
น้องเอาเทียนไปยัดหลวงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ขอดูฮีปูหน่อยครับ
อันนี้ฮีปูอยู่ตรงนี้นะครับ จิมิโกะปู เหม็นชิบหายไอ้สัตว์
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใส่ปลาเราคามาเม็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลาสเรียนเหนียวไกลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำน้ำพริกละลายในแม่เมืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระหน่ำพริกชีวิตพลิกผัน
ด้วยเนี่ย
ลาบหมูไม่ต้องใส่หอมแดงก็ได้นะคะแต่หน้ามุงอาจได้ใส่แน่ๆ
ทำไมอ่ะ เมื่อใส่ดิเฮียมึงมา
ลุงเอเป็นคนที่ไลฟ์ได้เสียงดังฟังชัดมากๆเลยครับชอบมากครับตอนนี้ผมลำโพงแตก
จริงเหรอ ขอบคุณ อร่อยจริงๆครับ
ลุงเอครับผมเครียดมากเลยครับพรุ่งนี้ก็จะสอบจะจบม 3หลักยังไม่ได้เสียบฮีคนที่ชอบเลยเครียด
เฮ้ย เนี่ยเครียดดูความเครียดของเด็กไทยอ่ะทีนี้ส้มตำน้องเวไปเตรียมของส้มตำก่อนนะ
มากไปมันจะเปน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักเธอนะคนดีขอเยสทีได้ปะ
รักลูกให้ตี เฮ้ย ได้จ้า ไม่มีนะคะมีแต่หำมาไหมกูสวนคืนนะอีสัตว์เอาพริกกี่เม็ดน้องพริกกี่เม็ดมาตำส้มตำดีกว่าค่ะ
ทินเบิง ลดช่องโด500 พันไม่เอา
เก็บให้พ่อมึงใช้นะคะ
เงินพ่อกูเอาไปเผาพร้อมกับศพพ่อมุงยังไม่หมดเลยณเดชน์หม่ำเจมจิมาริโอ4 บาทคนนี้ลุงเลือกใครคะ
ณเดชน์
แม่อีสัตว์หน้าอย่างกะนรก ลุงเอคลิปตอนนี้ผมจับพ่อแม่ลุงไว้ถ้าลุงเอไม่ขอว่าพี่แพรวาให้รู้นะจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ เฮ้ย แพรวามึงให้ว่าก็เร็วอีเหี้ยมันจับพ่อกูแล้วอ่ะนี่นะแค่นี้พอแล้วนะทีนี้วิธี
เปิดโอกาสให้ระบายเริ่ม
ควายพวกเด็กเป็ด
พอกูไม่อยากฟังมึง
ยังไม่ทันอ้าปากเลย
ลุงครับไลฟ์นี้ไม่ต้องห่วงเรื่องมาแล้วนะครับไม่มีคนเล่นแล้วเพราะไลฟ์นี้มีม้าลาก่อน
ครับ ทำไมอ่ะ มาลาก่อนคืออะไรวะ มาละกอค่ะ
สวัสดีครับป้ารัตนา
มาละกอนี่อะไรอันนี้เป็นมาละกอนะคะไม่ใช่มาลาก่อนนะคะ
ตรีไปรวบแบบนิ่มๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยศที่นั่นคดีเพื่อนทั้งนั้น
30เม็ดอ่ะกูจัดให้มึงไอ้สัตว์ 30 เม็ด เอานี่ใส่เข้าไปอันนี้10กว่าแล้วนะ
สนับสนุนโดยส้มตำยายเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์นุชอร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึ้งยืนรอ
อ่ะ 30 เม็ด เนี่ยปอติ๊กตึงยืนรอกูแน่ไอ้เหี้ย30เม็ด
กูว่ากว่าจะได้กินหิวไส้ขาดก่อนกว่าจะได้ตำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำพ่อเฉยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนอยคอยนาน
3 4 5 อีก 10 เอา 30 เม็ดไอ้เหี้ยตาย ไปใส่เอ มึงอย่าอยู่เลยไอ้เหี้ยประสาทจะแดกแล้ว
ลุงเอทำเมนูอะไรคะ
อย่าอยู่
อ้อส้มตำไหนอะส้มเห็นแต่มะละกอ
อ่ะ มึงอย่าอยู่เลย
ทุกวยไรคะลุงเอ
มึงอย่าอยู่เลยเอมึงอย่าอยู่
ส้มตำจัดแม่กินไม่เป็นนี้ใส่น้ำปลาไม่อร่อย
อย่าอยู่เลยมึงไงเออย่าอยู่เลยเอมึงไอสัตว์30เมตรอย่าอยู่มึงอะ
ไอเฮียเอ๋ยไลฟ์มาชั่วโมง
ตายซะไอ้เหี้ย 30 เมตรจริงๆนะไอ้เหี้ย30กว่าด้วยเนี่ย
เอไม่ลงทุนเอกิ้งบุญเก่าเอบารมีผู้ชมเอลืมบุญคุณสุดท้ายเอไม่ลงทุน
ไม่ลงทุนพ่อมึงเถอะไอ้สัตว์มึงดูกูซื้อมาเท่าไหร่เพิ่มอีก 15 เม็ด
ลุงเอครับผมขอทอง
ตายซะกูวันนี้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสับแทบตายไอควายนั่นมะม่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสับ2วันชั้น2นาที กินแล้วหรอครับ
หมดถุงแล้วไอ้เหี้ยพริกกูตายแน่กูวันนี้
ทุกคนครับช่วยมีมารยาทหน่อยอย่าด่าลุงเอว่าโง่เหมือนควายเลยครับ
ตายไม่ตาย ใครคิดว่าตายกดไลค์หน่อย
สงสารควาย
ใครไม่กดไลค์กดไลค์หน่อยจะตายไหมวันนี้ไปด้วยนะครับ
โดละ 20 1 นาทีได้30 โดเท่ากับ601 บาทชั่วโมงได้
กูอยากรู้ดิมึง
36,000 ไลฟ์5
คณิ
ชั่วโมง 180,000 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมสรรพากรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก
ตมึงเก่งแบบนี้ไหม คณิตมึงทำเก่งแบบนี้ไหมคณิตมึงเก่งเท่าไหร่เก่งเหลือเกินคิดให้กูเนี่ย
ลุงเคยดูโฆษณาเถื่อนลุงมิตรบายเจนุชกินแล้วขิดติดคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียวมาสเตอร์เชฟ คนดูอย่ากวนประสาทลุงนะคะสงสัยวันนี้ประจำเดือนแต่มุงก็คุยกับคนดูดีๆคนดูน้อยใจ
น้อยเฮียอะไรอ่ะด่าแต่กูมึงบอกคนดูน้อยใจ
ลุงเอครับรู้ไหมทำไมผมถึงไว้หนวด
ทำไมอ่ะไว้ใจแล้วเจ็บ
เคยไว้หมอยแล้วคัน กูไม่ใช้ เสียเอขาครางชื่อนุกนิกหน่อยค่ะ
นุกนิกนุกนิกกูจะบอกว่าไข่กูวิ่งเหลือ 1,400 นะวันนี้
ทำทรงกินพริกแต่พ่อค่อยมิดอันนี้ก็ไม่เอา
กูอยากคุยกับมึงกูกำลังจะไปมึงบอกไม่ใช่เลยอ่ะแล้วมึงก็คันอยู่อย่างนั้นเลยไอ้ลูกอีควายทุกคน ไม่ต้องเหลือแล้วกูอยากรู้ว่าถึงตายไหม
ลุงเอก้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูคันมากเลยคันไข่
ครับ จังไรไปหมดอีเหี้ยแล้ว
เอนี่ตามิดเองนะเอามีดกระหน่ำจ้วงพุงโด10
เฮ้ย
ล้านเอาไม่เอา
เก็บไว้พ่อมึงใช้เถอะค่ะอีมิดไหนเนี่ย